วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่ง ไปยังท่าอากาศยานตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตรัง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า แม่ทัพภาคที่สี่ ข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ และทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังเทศบาลตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง โดยมีประชาชนชาวจังหวัดตรังและจังหวัดพัทลุง และจากจังหวัดใกล้เคียง ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินถึงเทศบาลตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง จังหวัดตรัง ทรงรับเทียนชนวนจากเจ้าพนักงานพระราชพิธี ทรงจุดเทียนชนวนที่โคมไฟฟ้า และพระราชทานแก่นายไพฑูรย์โอมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เพื่อนำไปสักการะพระพุทธจอมไตร ณ วัดจอมไตร อำเภอนายง จังหวัดตรัง ซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร สูง สอง เมตร สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดเป็นพระพุทธรูปที่ทำพิธีหล่อด้วยโลหะองค์แรกของจังหวัดตรัง ประดิษฐานในอุโบสถวัดจอมไตร ซึ่งเดิมชื่อวัดเจาะหรือวัดกระเจาะ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อุโบสถเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า บนฐานเตี้ย เป็นสถาปัตยกรรมฝีมือช่างท้องถิ่น โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคาสามชั้น เครื่องบนเป็นไม้ทั้งหมดกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โอกาสนี้ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนให้กับประสบนิกรจังหวัดตรัง ที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองและเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้อง ด้วยความปลาบปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ชิด และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุง ทรงประกอบพิธีเปิดศาลหลักเมืองพัทลุง ตำบลท่ามิล้ำ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธนวราชบพิตร ทรงศีล ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นยัน ทรงม้วนแผ่นยัน และสวมแหวนนพรัตน์ที่ม้วนยัน พระราชทานแผ่นยันที่จะบรรจุหัวเม็ดทรงมัน คืนเจ้าพนักงานภูษามาลา เสด็จพระราชดำเนินไปยังภายในศาลหลักเมืองพัทลุง ทรงหยิบแผ่นยันแล้วทรงบรรจุลงที่หัวเม็ดทรงมัน ทรงสวมยอดหัวเม็ดทรงมันที่ยอดเสาศาลหลักเมือง ทรงพระสุราย ทรงเจิม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมืองพัทลุง โอกาสนี้ทรงปลูกต้นพยอมซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพัทลุงจำนวนสองต้น แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จังหวัดพัทลุงได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดสร้างศาลหลักเมืองประจำจังหวัดพัทลุงเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ณ บริเวณวัดควนปรงหมู่ที่สอง ตำบลท่ามีล้ำ อำเภอเมืองพัทลุง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อมาได้มีการปรับปรุงองค์ประกอบของศาลหลักเมืองเพิ่มเติม โดยการก่อสร้างบันไดทางขึ้นศาลหลักเมืองให้มีระบบไฟฟ้าส่องสว่าง รวมถึงปรับปรุงทัศนียภาพบริเวณโดยรอบศาลหลักเมือง แล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทางจังหวัดได้ประกอบพิธีอัญเชิญเสาหลักเมืองประดิษฐาน ณ ศาลหลักเมือง ตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลหลักเมืองพัทลุงออกแบบโดย รองศาสตราจารย์พินโยสุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติ ราชบัณฑิต สำนักศิลปกรรม เป็นสถาปัตยกรรมไทยรูปทรงจัตุรมุข หลังคาซ้อนสองชั้น ประดับด้วยระกาหงส์ ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น กรอบประตูบัว เสาตีน คันทวย ฐานเสาบัวคว่ำบัวหงาย มีบันไดทางขึ้นศาลหลักเมืองทั้งสี่ทิศ เสาหลักเมืองทำด้วยไม้ราชพฤกษ์เป็นไม้มงคล ที่ได้รับบริจาคจากวัดเขาเจียก มอบหมายให้เรือนจำกลางพัทลุงแกะสลักเป็นเสาหลักเมือง หัวเม็ดทรงมัน กลับฝักทอง ตามแบบเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเสาหลักเมืองพัทลุงเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวพัทลุงและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวง ร่วมกับโรงพยาบาลพัทลุง โรงพยาบาลควนขนุน หน่วยแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง มาให้การดูแลรักษาประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สร้างความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรเป็นล้นพ้น โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียง อาทิ จังหวัดปัตตานี จังหวัดตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประสบนิกรชาวไทยเสมอมา เมื่อทรงพระดำเนินผ่านทุกคนก้มกราบแนบพระบาทเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีจากใจจริงตลอดสองฝั่งราษฎรต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้องระหว่างที่ทรงพระดำเนินประสบนิกรต่างนำสิ่งของประจำพื้นถิ่นและเงินมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลซึ่งนำมาซึ่งความปลื้มปิติแก่ประสบนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อถึงเวลาอันสมควรจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงไปยังท่าอากาศยานตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกานาอุงอักราข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่านายเจอรี่จอห์นรอลิงอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกานาถึงแก่อสัญกรรมข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างใจจริงมายังท่านและประชาชนชาวกานาในการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งและได้อุทิศตนเพื่อสร้างความวัฒนาผาสุกแก่ประเทศและประชาชนชาวกานาพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระท่านนายมุฮัมมัดฟอลัตอัลคอชวานีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียกรุงนูอาร์ชอตในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาส่งเปิดงานคอมมาร์ตเอ็กซ์ตรีม สองพันยี่สิบ ซึ่งบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชนจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่ ยี่สิบ เป็นการจัดแสดงงานครั้งที่ ห้าสิบห้า ที่ได้รวบรวมสินค้าและบริการทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ไอ ซี ที อาทิ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แกดเจ็ต ซึ่งเป็นอุปกรณ์หรือสิ่งประดิษฐ์ที่นำมาใช้กับโน้ตบุ๊กหรือของเล่นไฮเทคที่มีความล้ำยุคโดยเจ้าของสินค้าและผู้จัดจำหน่ายสินค้า ไอ ที ชั้นนำมาจัดแสดงและจำหน่ายโดยตรงตามความต้องการของผู้บริโภคในทุกเพศทุกวัยและตรงกับการดำเนินชีวิตแบบวิถีชีวิตใหม่ New Normal โดยงานจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประธานโครงการ To be Number One เสด็จไปยังเดอะไพน์รีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีพระราชทานกิตติบัตรแก่เยาวชนสมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ ยี่ส สิบสี่ หรือ To be Number One Camp ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีแนวคิดเพื่อให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนที่เท่าเทียมกัน ที่จะได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม อย่างถูกต้องและเหมาะสม ไปพร้อมกับความสนุกสนานเพลิดเพลิน มุ่งให้เยาวชนเรียนรู้อย่างผ่อนคลาย มีความสุข ผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ได้ประสบการณ์และมีเพื่อนใหม่ ทำให้เกิดสังคม เกิดเครือข่ายให้เยาวชน ได้ฝึกช่วยเหลือตนเอง รู้จักปรับตัวในการอยู่ร่วมกับคนอื่น โดยใช้กระบวนการกลุ่ม สร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เช่น การค้นพบความสามารถของตนเอง การนับถือ ความภาคภูมิใจ และการเห็นคุณค่าในตนเอง โดยให้เยาวชนเลือกทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจและชื่นชอบ โดยมีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นไอดอลของเยาวชน ใช้วิธีการสอนหรือการฝึกฝนแบบไม่กดดัน ซึ่งมีความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชน หลักสูตรและกระบวนการของค่าย มุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะต่างๆ ได้แก่ ทักษะการให้คำปรึกษาเบื้องต้น ทักษะการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เพื่อพัฒนาตนเอง และกลับไปเป็นผู้นำการจัดกิจกรรมให้กับเพื่อนๆ ในพื้นที่ ทักษะการพัฒนาบุคลิกภาพและภาวะผู้นำ รวมทั้งการพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่สมาชิกสนใจ เช่น การแสดง การเต้น การร้องเพลง ศิลปะ ภาษา ดนตรี กีฬา เพื่อให้สมาชิกนำไปต่อยอดต่อไปในอนาคต จากการประเมินผลพบว่ากิจกรรมที่ทำให้สมาชิกค่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองมากที่สุด คือการแสดงความสามารถหน้าพระพักตร์และสมาชิกพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้าน เช่น การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทัศนคติ วิธีการทำงาน บุคลิกภาพ และการสามารถนำความรู้ทักษะและสมรรถนะที่ได้จากการพัฒนาจากโครงการ ไปช่วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับตนเองและสังคมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าพี่เลี้ยงพิเศษซึ่งเป็นเยาวชนที่ผ่านกระบวนการเข้าค่าย และสมัครเข้ามาทำหน้าที่ดูแลน้องๆในค่ายรุ่นต่อๆมา มีพัฒนาการทางด้านต่างๆ ได้แก่การเรียน การทำงาน การใช้ชีวิต ความมีจิตอาสา และการเป็นแบบอย่าง อันดีงามให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป และเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคม โอกาสนี้พระราชทานพระดำรัสแก่สมาชิก เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานโครงการ To be Number One
ก็ได้เคยพูดกันหลายครั้งแล้วว่าการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนี่ ไม่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่จะต้องร่วมมือกันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งและก็ไม่ใช่ใช่หน้าที่เฉพาะพวกผู้ใหญ่ พวกเราต่างหากที่เป็นกลุ่มสำคัญของโครงการ To be Number One ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงต้องมีหน้าที่ช่วยกันทำงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับทุกฝ่าย หัวใจและโครงการ To be Number One เป้าหมายก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชน ทุกกิจกรรมจัดขึ้นเพื่อพวกเราโดยเฉพาะกิจกรรมใดที่เราชอบเราสนใจ โครงการ To be Number One ก็จะจัดให้ เพราะตอนเริ่มทำโครงการตั้งแต่แรกก็เคยพูดไว้ว่าให้เอาเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลาง ให้เข้าใจธรรมชาติและความต้องการในวัยนี้ ถ้าผู้ใหญ่เข้าใจเด็กให้โอกาสเด็กทำเพื่อเด็ก ขณะเดียวกัน เด็กๆก็ต้องทำเพื่อตัวเอง เพื่อเพื่อนๆ เพื่อครอบครัว เพื่อสังคมและส่วนรวม ปัญหายาเสพติดของประเทศจึงจะลด ลง หรือน้อยลงได้
To be Number One Camp กำหนดจัดขึ้นปีละสองครั้งในช่วงปิดภาคการศึกษา โดยจัดสรรโควต้าให้กับเยาวชนสมาชิก To be Number One อายุ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีทั่วประเทศ ใช้ระยะเวลาในการเข้าค่าย หก วัน ห้า คืน สำหรับค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ ยี่สิบสี่ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเยาวชนในสถานศึกษาและชุมชน ทั้งจากกรุงเทพมหานคร และจังหวัดในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมรวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน